สวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะ ก็เนมนะคะ Peerachat Koonvirarak นะคะ เนมจาก Freshworks เนาะในวันนี้ค่ะ เนมก็ได้รับโอกาสจากทาง Sundae เนาะได้มามี session นะคะ ในวันนี้ร่วมกับทาง Sundae นะคะ ที่จะแชร์ในเรื่องของความสำคัญนะคะ ของการทำ Customer Service เนาะแล้วว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้โซลูชันของ Freshworks นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเนมขออนุญาตนะคะ แนะนำบริษัทก่อนนะคะว่า Freshworks นะคะเราเป็นใครนะคะ Freshworks เองนะคะเราเป็น SaaS Software Company เนาะเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะเรา ไอ พี โอ นะคะ listed นะคะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ปีที่ผ่านมานะคะเรามี revenue นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็มี year on year growth นะคะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเชื่อเราทราบดีนะคะว่าเมื่อลูกค้ามาใช้ตัว SaaS solution เนาะเป็น SaaS technology เนาะอ่าอันนี้เองอะค่ะ solution ของ Freshworks เนี่ยเรามุ่งมั่นในการทำ อาร์ แอนด์ ดี ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เรา invest ในเรื่องของการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ revenue บริษัทนะคะ เพื่อที่ลูกค้านะคะจะมั่นใจได้เลยว่าถ้าใช้ solution ของ Freshworks เนี่ยจะได้ solution ที่ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีณปัจจุบันนะคะแล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกเองนะคะ เราจะมี Headquarter อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ปัจจุบัน Freshworks มีพนักงานกว่า ห้าพัน ชีวิตทั่วโลกนะคะ แล้วก็เรา onboard ลูกค้านะคะ มาใช้ SaaS Solution ของเรานะคะ กว่า หกหมื่น รายแล้วทั่วโลกนะคะ ถ้าในทวีปเอเชียเองนะคะ เราก็มีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ Freshworks นะคะ เราได้รับการ list นะคะ อยู่ใน peer review ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Trust Radius นะคะ หรือว่า จี ทู นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ list อยู่ใน Gartner Magic Quadrant ด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เป็น Site Reference นะคะของ Freshworks ที่มีอยู่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ Freshworks เองเนี่ยเราก็เป็นโซลูชันนะคะที่มี Site Reference อยู่ในหลากหลาย Industry นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมีหลากหลายไซต์ธุรกิจนะคะ ที่ใช้บริการ Freshworks อยู่เช่นกันนะคะ และในวันนี้นะคะธีมหลักๆที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือเป็นการทำ Customer Service เนาะแน่นอนว่าความสำคัญของการทำ Customer Service อะค่ะ ณ ปัจจุบันน่ะมันก็มีความสำคัญค่อนข้างมาก เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะขอไฮไลท์นะคะผลสำรวจบางอย่างนะคะ ที่ทำไมเราถึงต้องโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการทำ Customer Service นะคะ เวลาเราพูดถึงการให้บริการลูกค้าเนาะ แน่นอนว่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ มันเป็นการให้บริการทั้งในกลุ่มลูกค้าเดิม แล้วก็ในกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ติดต่อเข้ามายังองค์กรของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีหลากหลาย เอ่อ organization เลยนะคะ ที่เขาทำการสำรวจนะคะ ในเรื่องของการทำ customer service customer experience นะคะ หรือแม้กระทั่ง Gartner เองนะคะ เขาก็ทำการสำรวจเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการทำ customer service และ customer loyalty นะคะ วันนี้เนมจะขอไฮไลท์นะคะ จาก report สักประมาณ สาม report เนาะว่าทำไมนะคะ การทำ customer service เนี่ยมันถึงมีความสำคัญณปัจจุบันมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขามีการทำการสำรวจมานะคะว่าองค์กรนะคะบริษัทนะคะ สามารถที่จะปิดการขายนะคะ ได้อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ ใน มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกลุ่มลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าเดิมนะคะ เมื่อเขาทำการเปรียบเทียบกับการที่เซลล์ต้องออกไปวิ่งหาลูกค้าใหม่ๆเนาะคือหรือว่าเขาเปรียบเทียบกับ cost ของการทำ new customer acquisition นะคะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ก็อันนี้จะมาจาก Gartner โดยตรงเลยนะคะ เขาได้ทำการสำรวจนะคะว่าความน่าจะเป็นนะคะ มีสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ เขาจะกลับมาซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการซ้ำนะคะ เมื่อต่อเมื่อว่าเขาอ่ะได้รับการบริการที่ดีนะคะ เอ่อ เป็นการบริการที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ทำให้เขาจดจำได้นะคะ จะทำให้เขานึกถึงบริษัทของเราองค์กรของเราแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะคะ และอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เขาได้ทำการสำรวจนะคะ ในหลายๆองค์กรที่มีการโฟกัสนะคะ ในการทำ เอ่อ maintain ในเรื่องของฐานลูกค้าเดิมนะคะ หรือในเรื่องของการทำ customer retention นะคะ เพื่อให้มันมีคุณภาพสูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากผลสำรวจเนี่ยมันบ่งชี้ได้ว่าองค์กรนั้นๆนะคะ ที่มีการโฟกัสในเรื่องของการทำ customer service นะคะ ที่ maintain ฐานลูกค้าเดิมกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามีผลประกอบการนะคะ หรือว่ากำไรเข้ากลับมาที่บริษัทนะคะ สูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้มันทำให้เห็นได้ชัดว่าทำไมการทำ customer service เนี่ยมันมีความสำคัญณปัจจุบันมากๆนะคะ ในหลายๆองค์กรจึงให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ และในโซลูชันของ Freshworks เองอะค่ะ เราก็เล็งเห็นความสำคัญในการทำ customer service เนาะ แต่เมื่อเราพูดถึงการให้บริการลูกค้าอะค่ะ มันแน่นอนว่ามันมีบุคคลหลากหลายบุคคลที่อยู่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้ง end to end process ในการให้บริการกับลูกค้าเลยนะคะ แน่นอนว่าโฟกัสแรกเราก็ต้องโฟกัสไปที่ลูกค้าของเราอยู่แล้วนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ดีนะคะ และเขาก็ได้รับการบริการที่ดีจากบริษัทของเรานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เราก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของการทำ self service นะคะทำไม self service ถึงสำคัญนะคะ แน่นอนว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีการ encourage ให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีกระบวนการทำ self service มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ข้อดีของณปัจจุบันนะคะด้วย solution Freshworks เนาะเรามี AI ที่เข้ามาช่วยให้กระบวนการ self service เนี่ยมันฉลาดมากยิ่งขึ้น มันทำให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเขาติดต่อกับทางแบรนด์หรือองค์กรเนี่ยถ้าเราลองมานึกดูแล้วอะค่ะ หลักๆบางครั้งนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้าง sensitive เนาะคือเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาต้องการคำตอบจากทางบริษัทของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลาเหล่านี้เราก็ต้องเตรียมเพื่อให้เขามีช่องทางในการทำ self service นะคะ และมี AI ที่ช่วย recommend suggestion ต่างๆ ที่มี knowledge base นะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่อาจจะแก้ปัญหานะคะ มี solution มี document ให้เขาได้อ่าน อาจจะตอบโจทย์ของเขาในเบื้องต้นได้นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เราก็จะต้องเตรียมพร้อมช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง channel ใด ๆ ที่เขาต้องการนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเออเขามีช่องทางที่จะติดต่อกับองค์กรหรือแบรนด์ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และแน่นอนเมื่อเราพูดถึงลูกค้าเนาะสิ่งที่จะทำให้เขาพึงพอใจได้ดีที่สุดเลย ก็คือการที่เราแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย เมื่อเราพูดถึงหัวข้อนี้แน่นอนว่ามันจะต้องมีบุคคลนะคะ มีทีมงานนะคะที่ต้องพร้อมให้บริการกลุ่มลูกค้านะคะ เราก็จะมาพูดถึงในมุมมองของ agent คนทำงานบ้างนะคะ ว่าในมุมมองของ agent คนทำงานเนี่ยเพื่อให้เขาแก้ปัญหาของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วที่สุดเนี่ย เขายังต้องทำยังไงบ้างในมุมมองของคนทำงานเนาะเราก็ควรจะ provide tools ที่ทำให้คนทำงานนะคะเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ย tools ก็ต้องเข้ามาช่วยให้คนทำงานเนี่ยมีข้อมูลต่างๆอยู่ในมือเนาะทำให้เขาเองเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น มีข้อมูลต่างๆของลูกค้าเพื่อที่จะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ทำ personalized communication ให้กับลูกค้าได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นในมุมมองของ leader เป็นมุมมองของทีมหรือว่าองค์กรของเรานะคะ เราก็จะเพิ่มกระบวนการการทำ automation มากยิ่งขึ้นนะคะ process อะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย มันสามารถลดระยะเวลาในการรอในการ assign นะคะ ด้วยกระบวนการทำ workflow automation นะคะ หรือแม้กระทั่งทำให้องค์กรเนี่ยมันลดงาน manual ต่างๆ ลงได้นะคะ ที่สำคัญด้วยการที่เราใช้ solution เนี่ย มันจะทำให้เรามี real time data เนาะ สามารถที่จะทำพวก report dashboard นะคะทำให้องค์กรนะคะ มีข้อมูลเพียงพอ ที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาพัฒนานะคะ มาปรับปรุงนะคะ มาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการให้บริการลูกค้าของทีมของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญโซลูชันของ Freshworks นะคะ เรามุ่งมั่นอย่างแท้จริงนะคะ ในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนาะ เป็นโซลูชันที่ใช้งานง่ายนะคะ ลดระยะเวลาทั้ง implement นะคะ ลดระยะเวลาในการ training นะคะ เนื่องจากเป็นโซลูชันที่ทีมงานสามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจ adapt ใช้เข้ากับ tool ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ เราก็พูดถึงโซลูชันของ Freshworks มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเนมขออนุญาตเล่าในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ว่าทำไมโซลูชันของ Freshworks เนี่ยจึงมีความสำคัญนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับการทำ Customer Service ในปัจจุบันนะคะ เมื่อลูกค้านะคะเขาอาจจะมีช่องทางต่างๆเนาะที่เขาอยากจะติดต่อกับองค์กรของเราใช่ไหมคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์น่ะมันมาแรงมากในการที่จะทำ modernized conversational messaging นะคะ ทีเนี้ยค่ะในมุมมองของการที่ลูกค้านะคะเขาจะติดต่อมายังแบรนด์ของเราเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางที่เป็น prefer ของเขาหรือที่เราเรียกว่า channel of choice นะคะ เขาก็จะอาจจะติดต่อมายังแบรนด์หรือองค์กรของเรานะคะ ด้วยเว็บแชทบนเว็บไซต์นะคะของบริษัทของเรานะคะ หรืออาจจะส่งเป็นอีเมลมายังอีเมล support นะคะ หรือว่าจะเป็นแชทบอทนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างเช่น Facebook Messenger Instagram Messenger นะคะ หรือแม้กระทั่งพวก Messaging Application อย่างเช่น ไลน์ Official นะคะ หรือรวมถึงระบบโทรศัพท์ที่เป็น call center ด้วย ลูกค้าเนี่ยมีช่องทางการติดต่อมากมายที่อยากจะติดต่อมายังบริษัทของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดช่องทางไหนให้ลูกค้าใช้บ้างนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจในด้าน บี ทู บี หรือ บี ทู ซี นะคะ เราย่อมมีช่องทางที่เหมาะกับกลุ่ม target ของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัว tools เนี่ยพร้อมรองรับในหลากหลายช่องทางเรียกได้ว่าเป็น omni channel เลยนะคะ ในมุมมองของ agent เนาะเมื่อเขาต้องมีการรับเคสต่างๆเนี่ยบางครั้งนะคะ มันอาจจะไม่ได้ปิดจบที่คนคนเดียวทีมเดียวหรือว่าทีม support ของเรานะคะ มันอาจจะต้องมีการเอ่อ collaborate ไปยังทีมอื่นในองค์กรนะคะ อย่างเช่นลูกค้าอาจจะมีการติดต่อมานะคะ ด้วยเรื่องของอยากทำ refund คืนสินค้า เปลี่ยนสินค้า เราอาจจะต้องมีการเปิดเป็น ticket เนาะด้วยโซลูชันของ Freshworks อะค่ะ เราก็มีฟีเจอร์ที่ทำเกี่ยวกับ Advanced Ticketing Management นะคะ ในกระบวนการทำเนี้ยก็จะทำให้เมื่อเราเปิด ticket นะคะ เราสามารถที่จะ assign งานนะคะ ไปยังทีมงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เราอาจจะต้องมีการ assign ไปยังทีม warehouse นะคะ เพื่อเช็คสต็อกสินค้าว่ามีไหมพร้อมให้ลูกค้าเปลี่ยนหรือเปล่านะคะในกระบวนการเหล่านี้เองเนี่ย เมื่อเรามี ticketing system มันจะทำให้ เอเจนต์เนาะคนทำงานสามารถเห็นเป็นภาพรวมของ process เลยนะคะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยเคสเคสเนี้ยมันอยู่ที่ไหนนะคะ ใครเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ รวมถึง agent คนทำงานก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ไปอัปเดตให้ลูกค้าฟังนะคะ หรือบางครั้งลูกค้าสามารถ tracking ด้วยตัวเองได้เลย ถ้าเรา provide ตัวเลข ticket ไปให้เขานะคะ สิ่งเหล่านี้เองอ่ะมันทำให้เราบริหารจัดการ expectation นะคะ ความคาดหวังของลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเลยทำให้เกิด experience ที่ดีในการที่ลูกค้าเขาติดต่ออย่างแบรนด์หรือว่าองค์กรของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ด้วย solution เนี่ยเราทราบดีว่าบางครั้งนะคะ ในองค์กรนะคะ อาจจะมีความต้องการที่จะไปเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ system อื่นๆ ในองค์กรของเรานะคะ อย่างเช่นเราอาจจะอยากไปเชื่อมต่อกับระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ หรือว่าเป็น loyalty program หรือว่า อี อาร์ พี ต่างๆนะคะ Freshworks เราเองนะคะ เรามีการทำตัว Open เอ พี ไอ นะคะ เพื่อรองรับในการ integrate เข้ากับระบบอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะลดระยะเวลาในการเชื่อมต่อลงได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นอีกข้อดีนึงเนาะว่าทำไมเราถึงต้องเลือก Freshworks Solution นะคะ แล้วก็อย่างที่เนมเล่าไปเมื่อกี้นี้เนาะว่าช่องทางต่างๆที่เข้ามาค่ะ มีการเปิดให้ลูกค้าติดต่อเข้ามา ตอนนี้เราเริ่มนึกถึงความเป็นจริงณปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าลูกค้ามีการติดต่อมายังช่องแชทเนาะ agent ก็ต้องไปเปิดช่องแชทใช่ไหมคะ หรือมีการส่งอีเมลมา agent ก็ต้องไปเปิด inbox อีเมลเพื่อตอบคอยตอบคำถามนะคะ หรือแม้กระทั่งมีการส่ง message มายัง Facebook Messenger นะคะ หรือ ไลน์ Official นะคะ ทีนี้เรามาลองนึกถึงภาพน้องๆทีมงานของเราบ้างทีม support ของเราเนี่ยจะวุ่นวายแค่ไหนซับซ้อนแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมนะคะ ว่าถ้าเรามีการ provide ในเรื่องของ tools นะคะ มาให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้เขา manage เวลานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยเนี่ย tools เนี่ยมันสามารถ consolidate ช่องทางต่างๆ มาอยู่บน single console เนาะทำให้ agent เนี่ยสามารถที่จะเปิดหน้าจอเดียวนะคะ มองเห็นว่ามีการติดต่อมาจากช่องทางไหนบ้างนะคะ มากไปกว่านั้นเมื่อ agent เขาคลิกลงไปดูที่บุคคลนั้นๆ ที่มีการติดต่อมานะคะ เขาจะเห็น historical conversation นะคะว่าเคยมีการติดต่อกับแบรนด์หรือองค์กรของเราเรื่องอะไรมาบ้าง เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง เขาซื้อสินค้าอะไรไปแล้วบ้าง เขามี loyalty status เป็นยังไง สิ่งเหล่านี้ทำให้เอเจนต์คนทำงานของเราเนาะสามารถเห็นข้อมูลของลูกค้า รู้จักคัดรู้จักรู้จักลูกค้าของเรานะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น มีข้อมูลมองเห็นลูกค้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สิ่งเหล่านี้มาเพิ่มข้อดียังไง เพิ่มความ personalize วิธีการที่จะคุยกับลูกค้านะคะ อย่างที่คุณนาวิกเล่าไปก่อนหน้านี้ AI จะเข้ามาช่วย recommend นะคะ วิธีการพูดคุย เพราะ AI มันจะเรียนรู้ว่า ลูกค้ากลุ่มนี้ลูกค้าคนนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เขาจะมี recommend ให้ agent น่ะสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น หรือบางครั้ง agent อาจจะลืมคิดในมุมมองนี้ไป AI ก็จะมี recommendation ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง recommend สินค้าหรือบริการอะไรที่เราจะแนะนำเขาได้ based on ตามความชอบของเขาได้เลยนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ agent เหมือนเป็นฮีโร่เนาะ และการทำงานที่มันง่ายขึ้นนะคะ มันก็แน่นอนว่าลูกลูกน้องทีมเราเนาะทีม support ของเราอะค่ะ เขาก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อ employee happy นะคะ ก็จะส่งผลถึงคุณภาพการให้บริการไปยังลูกค้าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว employee happy จะส่งผลถึง customer happy ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็แน่นอนวันนี้เนาะเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นเทรนด์มากๆในตลาดณปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของการที่หลาย ๆ องค์กรนำ generative AI เข้ามาใช้ในองค์กรนะคะ ทีนี้มันก็จะมีผลสำรวจมากมายเนาะที่เขาไปทำการสำรวจมาว่าในโลกยุคที่มันไม่มี AI อะค่ะกับโลกยุคที่มันมี AI อะกระบวนการในการทำ customer service หรือการให้บริการลูกค้า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เดี๋ยวขอพูดในเรื่องของสมัยก่อนที่เราไม่มี generative AI เข้ามาช่วยในกระบวนการทำงานก่อนนะคะ อย่างเมื่อก่อนเลยเนี่ย เราก็อาจจะมีการโปรโมทช่องทาง self service เนาะให้ลูกค้าค่ะ เขามีกระบวนการทำ self service ด้วยตัวเอง แต่เหตุที่เกิดขึ้นจริงมีอะไรบ้าง หลาย ๆ บริษัทอาจจะ experience เรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะมีการแชทกับบอทเนาะ ซึ่งตอนที่มันไม่มี AI อะค่ะบอทอาจจะไม่เข้าใจพวก neutral language เนาะทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ลูกค้าไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ระบบไม่ได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่เขามีปัญหาอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันทำให้ experience ของลูกค้าไม่ได้มีมากขึ้นเลยนะคะ เขาก็ยังมีความสับสนวุ่นวายอยู่กับการที่ต้องพยายามหาช่องทาง self service เพื่อตอบโจทย์ตัวเอง แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ เหตุที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างใช่ไหมคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะกดศูนย์ติดต่อโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งจะพยายามแชทหาคนที่เป็นบุคคลจริง ๆ มาตอบคำถามที่ไม่ได้คุยกับบอทนะคะ อันนี้หลากหลายองค์กรอาจจะเจอเนาะประสบปัญหาเดียวกันนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่แค่องค์กรของคุณนะคะ เป็นทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบ report มาจากทั่วโลกเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เองนะคะ มันจะส่งผลไปถึงอะไรบ้างนะคะ เมื่อเมื่อกี้นะเราบอกแล้วว่ามันไม่มีการแก้ปัญหาปิดจบให้กับลูกค้าในขั้นตอนเดียวใช่ไหมคะ มันก็จะไหลงานเหล่านี้มันก็จะไหลมาอยู่ที่น้องๆทีม support ของเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆของทีม support อะค่ะ ก็จะยังมาเป็นในเรื่องที่สองเนาะก็คือ inefficiency use of agent time workload ของเขาก็ยังมากเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการ utilize time ในการทำงานได้เลยนะคะ agent ทีมทำงานยังต้องตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกระบวนการทำ automation ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักนะคะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ Data นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีพวกข้อมูล Insight ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Customer Service Data นะคะ หรือแม้กระทั่ง Agent Performance นะคะ เราขาดข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อทำการคิดวิเคราะห์เนาะพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำบริการของทีมของเราของบริษัทของเรานะคะ สิ่งเหล่านี้ยังขาดอยู่เมื่อตอนที่โซลูชันต่างๆเนี่ยไม่มี AI เข้ามาช่วยนะคะ ทั้งหมดที่เนมเล่ามาเนี่ยมันจะส่งผลถึงภาพรวมขององค์กรละ เมื่อเราพูดถึงทีม Customer Service หรือว่า Customer Support เนาะหรือว่าวันสมมติว่านโยบายของบริษัทมีความต้องการที่จะเพิ่มในเรื่องของ Customer Expectation Customer Experience เนี่ยมันจะมองเป็นโปรเจกต์เนี้ยใช้มูลค่าค่อนข้างมาก ก็คือมี cost ขององค์กรของบริษัทเนี่ยค่อนข้างมากในการทำ Customer Service นะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะก็อย่างที่คุณนาวิกเล่าเนาะว่า เรามีองค์กรมากมายทั่วโลกนะคะที่มีการนำ adopt นะคะเอาพวก generative AI เข้ามาใช้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้ามาใช้ในกระบวนการทำ customer service นะคะอย่างแรกเลยนะคะเขาจะเพิ่ม resolution เนาะก็คือการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสามารถแก้ปัญหาใน first tier ได้เนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะด้วยกระบวนการ automation ที่เราทำขึ้นมานะคะและที่สำคัญพอมัน success ในขั้นตอนแรกใน tier หนึ่งเนาะ เอ่อมันก็จะไหลมาสู่ในเรื่องของทีมทำงานของเรานะคะทีมทำงานของเราเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงาน save ระยะเวลาของเขาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะด้วยกระบวนการทำ automation ของเรานะคะทำให้ทีม agent เนาะทีมคนทำงานทีม support ของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะไปโฟกัสงานที่มันมี priority มี urgency ได้สูงขึ้นนะคะแล้วก็งานต่างๆที่มันเป็นงานซ้ำๆงาน routine เนี่ยเราสามารถ แก้ไขปัญหาได้ด้วยการทำพวก workflow automation ไปเรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะ AI อันนี้หลายๆบริษัทเนาะทราบดีว่า AI เข้ามามีส่วนช่วยนะคะในการทำ data analysis นะคะเพราะฉะนั้นบริษัทนะคะหรือองค์กรที่มีการนำ generative AI นะคะเข้ามา adopt ใช้ในการทำ customer service เนี่ยจะลดระยะเวลาในการทำพวก data ต่างๆถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะองค์กรก็จะมี data ที่เป็นการให้บริการนะคะรวมถึง agent performance นะคะสามารถที่จะรู้ถึง เอส แอล เอ ในแต่ละทีมนะที่เรามีการ commit กับเขาไว้นะคะหรือแม้กระทั่งบางองค์กรเนาะก็มีการ commit เอส แอล เอ กับลูกค้าภายนอกเช่นกันนะคะทำให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะพัฒนานะคะในเรื่องของการให้บริการขององค์กรของเราให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เนมเล่ามาเนาะก็มันจะส่งผลถึงภาพรวมนะคะภาพรวมขององค์กรเลยนะคะว่า องค์กรของเรานะคะจะสามารถที่จะ save cost นะคะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มันเป็นระยะเอ่อมันสามารถที่จะ save cost ได้ในระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะทีนี้ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยหลายๆท่านเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมี solution อะไรนะคะที่จะเข้ามาช่วยให้การกระบวนการทำ Customer Service เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วมันช่วย save cost ให้กับองค์กรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว session ถัดไปนะคะก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของโซลูชันของ Freshworks นะคะว่าจะเข้ามาช่วยในบริษัทของท่านได้ในมุมมองไหนบ้าง